เพือนกันยังบ่ท่านเก็บรายละเอียดปานใดเด้เจ้าท้งเพื่อนอย่างกันยังว่าท่านเห็ <c oughs> นุนี่หนาเพื่อนก็นสิมนี้น้ำแบบนี้เลยเป็นทางยางไปเลยจ้าเมื่อนี่ก็เป็นมือดีเนะาะกะเขึ้นเพืเ่อนแม่แป้งน้ำแล้วเป็นมือเขาเจ้าจเหตุบุญนะอันนี้แมนวัดอยู่ในบ้าน้ากะส้างคืนได้ประมาณสองสามปีนั่นแหละจ้ะ เอาคำยังไงเงินหดข้ามมาฮึ่งหายกวนนีหายกวนนีอันดีกวนเท้ามานีนกวนเท้าได้ผู้สังสายขวัญมาผูกความขวัญเตาวม่ก็ไม่เห็นู้เดียวกับินแล้วก็จีบกดินเท้าก้าแข็งสเงินเงายเงินกว่าเห็นเดือดเหนเงินได้นะได้รู้เปล่ได้วเปมา

เออช่ทิ้งใได้เร่องเก่งๆได้เรื่องไรๆคอมไคจะมีได้น้านยูน่าแม้แล้วเป็นลูกในนาแล้วน้อยเป็นลูกได้จะเป็นลูกดีได้อ้าน้องมึงได้เรียผู้พันแม่รัชาผู้กองราชาเลยนะน้ำยื่นน่าบูบึ้งไปใช้เหนอ อ้กว่าดีตัวเด้าด้วย้าผูนหลักฐานเอาละูณาผาผมาขวาขวนเตามาอยู่ยาวอยูืนาลิงแมะว่ายู่ดีมีแห่งแห็งป่าปาปาตกเว้นี่ยมันเห็ดปีมีที่ัวรยู่มันขวัญนี่มันนู่นะหายนัไดน้อยากได้ผัยอยากได้เงิน ไม่ใช่หน้าได้ไม่พอคำมันนี่มนนี่ได

ผูใส่เสือคำทฟายมาแล้วผูล้านข่อยมา <c oughs> มฝ่ายเบอระบอกพร้อมแล้วมาเอาไก่กันยาม

กินเบิก่อนยังอ๋อเาดบดนมนมันไ่ได้ไปเลยเนี่ยมเลกับไม่ได uh> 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 ้เน uh> ี uh uh ่ยอมไดลยาัแต่บนนะไดู้้บ้ามแชได้สักแร่แั่ไก่เหรแท้บลุมบลุมยังนดังแช่น่าแชแร่แตาบันะโดไเก็บมาทางู

เอารถอันขาวจอเนนอันในเหอนหามาเราอะที่ขับรถใหญ่มามันก็ใกล้กันหนึ่งเือนแม่มันอยู่โซนบ้านเนาะอันวัดก็เที่ยวโซนบ้านคือกันวิทย์วัดไปได้หนึ่งก็หอนเหินแหมแปลงเส้นทางกับสิเป็นแบบนี้เลยจนหอดเือนแหมแปลงเลยพี่แม่เพิ่นก็สั่งเือนหลังน้อยไว้เพื่อนว่า มาเบิ่งอันโรงงานดินบ็อกจังบ่ออันนั่นจึงมีบ่อนนอน